เดี๋ยวพี่พูดภาษาจีน
พี่มีมนต์แปลภาษาให้น้องไหมอ่ะไม่ไหว
ระหว่างเจองูเห่ากับโคเรียนเปียโนจะตีหัวใครก่อนครับ
ตีพี่ดำก่อน
หมั่นไส้กู
ไม่หนูไม่เคยคิดจะทำร้ายพี่มั้งแบบก็ไม่เคยหรอก
มั้งเดี๋ยวนะมั้งระหว่างพี่ดำกับพี่ยูใครต่อยแรงกว่ากันครับผมก็ต้องมียูอยู่แล้วแรงต่อยเขามีมากกว่ากอริลลาที่ไม่มีแขนทั้งสองข้าง
ไม่มันไม่ขนาดนั้นพี่มันแค่เหมือนแบบ มันเดี๋ยวนะผมว่าแปลกๆแล้วอะอะไรนะพี่เมื่อกี้พี่ถามอะไรนะ
ทำไมถึงเกลียดคนนมใหญ่ครับ
ไม่ถึงกับเกลียดแต่ถ้าเจอก็ขอบล็อกแล้วกัน
โอ้ตายแล้วโอ้เด้งดึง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 
หนูขอให้พี่สะดุดล้มหน้าบ้านนมแกะ
โอ้ตายแล้วเด้งดึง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 
ที่หนูรู้สึก
นมปลอม
เขาบอกว่านมปลอมอย่าบูลลี่น้องผม
แบบเราแบบ พอกินจะหาเรา
ทำไมพวกคุณชอบบูลลี่น้องผมเป็นนมปลอมอะไม่ร้องนะไม่อยู่โอ้โหนะก่อนนะไม่อยู่พี่เข้าใจโลกมันโหดร้าย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้นะครับผมกับผมพี่ดำแล้วก็มีอยู่
ฮะเอาไปแล้วเหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับจังหวะนี้
นาฬิกาหนูมันยัง59อยู่เลยอ่ะ
3 ทุ่มเรียงทุกคนไม่3
ยัง
ทุ่มเรียงกูไม่ได้ถามมึงเงียบวันนี้เราอยู่กับน้องโควิด
ยัง
-19 นะฮะจากเมืองอู่ฮั่นที่ส่งตรงมาจากมณฑลเหอหนานนะฮะจากแม่น้ำกกกกนะฮะวันนี้
ไม่ใช่ ไม่หนูไม่ได้ไปโควิดไม่ได้บินไปไหนด้วย
จะมาเป็นนักเรียนกกกกแล้วเหรอใช่เหยาวันนี้นะฮะนำเข้ามาจากอู่ฮั่นเลยวันนี้เดี๋ยวพี่พูดภาษาจีน我这脚就朝头头腿脚我头去哦我头好小手啊头小个กกกกกกอ่ะ
ฮะ
เองมาจากจีนเองก็ต้องพูดภาษาจีนได้เพราะนั้นแล้วพี่ถามเองว่า好小啊小黄桃啊好小啊กกกกกกอ่ะ
บอกกันแล้วนาย
小我的小这他小臭啊他这头头头
พี่มีมนต์แปลภาษาให้น้องไหมอ่ะไม่ไหว
เฮ้ยดูแปลภาษาให้เขาสิ
ไหนไหนว่ามา
我小啊口啊一手啊口口口口松啥
ไม่แปลกดีกว่า
เกียร์เอมีอยู่แล้วก็พี่ดำนะฮะแต่ก่อนจะพร้อมมีอยู่พูดภาษาจีนพี่ฟังหน่อยขอยาวๆ
心情康熙，我就是说说的这个方式。
ถ้าเข้าไปในป่าระหว่างเจองูเห่ากับโคเรียนเปียโนจะตีหัวใครก่อนครับ
ตีพี่ดำก่อน
สุดยอดครับผมโอ้โห
<laughs>
ทำไมต้องตีกูทำไมต้องตีกู
มันมีงูอยู่ตอนหน้ากับคนเล่นเป็นโนตีพี่ดำให้ตัวก่อนแล้วค่อยตีที่เหลือ
ฉลาดจังวะไอ้เหี้ยแม่ง
ใช่ไหม
หมั่นไส้กู
ไม่หนูไม่เคยคิดจะทำร้ายพี่มั้งแบบก็ไม่เคยหรอก
มั้งเดี๋ยวนะมั้ง
ไม่หนูไม่เคยคิดที่จะแบบแอบในตู้เสื้อผ้าพี่แล้วก็เอากางเกงในพี่ไปซ่อน
มึงมันอาชญากร มึงนี่มันอาชญากรจริงๆนิสัยมึงที่มันเลวมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรการที่มึงเข้าไปในตู้เสื้อผ้าไม่พอมึงยังขโมยกางเกงในกูอีกมึงนี่มันเลว
จิตใจ แต่หนูสงสัย จีสติงอันนี้ของใครหรอ
อุ้ยตายแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูใส่
แต่หนูชอบนั้นน่ารักดี
ระหว่างพี่ดำกับพี่ยูใครต่อยแรงกว่ากันครับผมก็ต้องมียูอยู่แล้วแรงต่อยเขามีมากกว่ากอริลลาที่ไม่มีแขนทั้งสองข้าง
ไม่มันไม่ขนาดนั้นพี่มันแค่เหมือนแบบ มันเดี๋ยวนะผมว่าแปลกๆแล้วอะอะไรนะพี่เมื่อกี้พี่ถามอะไรนะคือผมไปตอบรับอะไรหรือเปล่า
ยูตอบเขาหน่อยพี่พูดคำถามว่าอะไร
ระหว่างพี่ดำกับมิยูใครต่อยแรงกว่าพี่ดำบอกมิยูใช่ไหม
อ่า อ่า
พี่ดำก็อธิบายว่ามิยูต่อยแรงกว่ากอริลลาหนึ่งตัวที่ไม่มีแขนสองข้างนั่นก็แสดงว่ากอริลลามันพิการ
ไม่ อะตอนช่วงเรียนพี่เคยแบบไอตรวจสุขภาพปะพี่เขาจะแบบว่ามีที่บีบมืออะหนู23เลยนะ
23 23เลยวะ
นั่นเยอะที่สุดในชีวิตเลยนะ
ตกลงมิยูเป็นซักคิบัสหรือโควิดฮะนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคนนี่เลยครับผมมีเขาคิ้วกลมผมยาวหน้าโตเนี่ยไม่สาวบางโพก็โควิดได้น้อง
เป็น หรือยัง มันเป็นโควิดนะมันต้องเป็นจากเก็บมาที่
พี่เปิดโหวตดีกว่าพี่เห็นว่าเราเถียงพี่เยอะงั้นพี่จะเปิดโหวตในช่องนี้ว่าน้องเป็นอะไรมีคนโหวตทั้งหมด216คนและตอนนี้223คนโหวตเป็นโควิด78คนอะไรสักอย่าง22คนจังหวะนี้นะครับผมมีคนโหวต 78% แล้วเราจะยุติโหวตภายใน10 9 8 7 6 5 4 3 2 2 นิด 2 หน่อย 2 จ้อย 1 ปิดที่โควิดครับผมมติเป็นเอกฉันท์นะทุกคนนะเอาล่ะวันนี้อยู่กับน้องโควิดนะครับวันนี้เป็นรู้สึกเป็นไงบ้างครับจังหวะนี้
ความรู้สึกตอนนี้หรอ ก็ดี
พูดว่าอะไรพี่ไม่ไดี
ไม่มีอะไรพี่
ทำไมถึงเกลียดคนนมใหญ่ครับ
ไม่ถึงกับเกลียดแต่ถ้าเจอก็ขอบล็อกแล้วกัน
สมมติถ้าพี่แบบนมใหญ่อย่างเงี้ยอีกจะบล็อกกูปะ
จริงๆหนูอาจจะไม่รู้จักพี่เลยก็ได้นะ
ได้แป๊บ
ยังไง
โอ้ตายแล้วโอ้เด้งดึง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 
หนูเฮ้ยพี่สะดุดล้มหน้าบ้านนมแกะ
โอ้ตายแล้วเด้งดึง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 
กูจะไม่กินแตงโม1 ปี
น้องอย่าโกรธพี่เลยนะลูกคือคนเราเกิดมันไม่เท่ากันน่ะพี่สามารถแบบยืดหดได้ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยเราอยากพี่ใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ยใหญ่ให้ดูเลยนี่ใหญ่แล้วหนึ่ง
คนนี้คือใครอะพี่ น้องมาผิดรายการหรือเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ววันนี้อยู่กับพี่ดำแตงโมนะจ๊ะแล้วก็น้องมิยูปกกระดานนะจ๊ะวันนี้อย่างงี้เราโหวตดีกว่าพี่ดำกับมิยูใครสวยและน่ารักกว่ากัน
เราจะไปสู้ได้ยังไงอะ
ไม่ถ้าเราคิดว่าเราสวยน่ารักเราต้องประชันกับพี่ก่อน
ถ้าเกิดหนูไม่สามารถสู้แตงโมพี่ได้แต่หนูมีอันหนึ่งสู้ได้นะ
อะไรสู้ได้
หนูมีไส้กรอกอีสานด้วยนะ
กูมีแตงกวาใหญ่กว่านี้เยอะ
ไม่แต่ของหนูพันรอบโลกเลยอ่ะ
โอ้โทษทีวะกูพันรอบคอกูก็ไหวแล้ววะ
พี่อมเข้าไปในคอเลยเหรอ
โทษทีวะกูตัดทิ้งได้
คือพี่อมเข้าไปในคอแล้วพี่ก็ตัดลงเข้าคอเหรอ
จริง โอเคมาดูกันดีกว่าว่าระหว่างมิยูกับพี่ดำนั้นใครสวยกันมิยู37นะฮะแล้วก็พี่ดำมีทั้งหมดไอ้ 63% นะจ๊ะจะปิดโหวตภายใน3 2 1พี่ดำชนะบอกแล้วพี่ดำชนะ
พี่หนูรู้สึก
นมปลอม
เขาบอกว่านมปลอมอย่าบูลลี่น้องผม
แบบเราแบบ ของจริงจะหาเรา
ทำไมพวกคุณชอบบูลลี่น้องผมเป็นนมปลอมอะไม่ร้องนะไม่อยู่โอ้โหนะก่อนนะไม่อยู่พี่เข้าใจโลกมันโหดร้ายทำไมต้องไปบูลลี่น้องอย่างนั้นน่ะพวกคุณนิสัยไม่ดีถึงน้องจะใช้ของปลอมน้องก็มีหัวใจ
หนูว่านะจริงๆเดี๋ยวไม่ได้ของปลอมเว้ย
ถ้าพี่ดำอกใหญ่กว่ามิยูมิยูจะรู้สึกไงฮะ
หนูรู้สึกแบบว่าถ้าช่วงชีวิตนี้การคนไม่ผิดกฎหมายก็น่าสนใจ
คนถามพวกคุณนิสัยไม่ดีเลย
หนูก็ไม่รู้ว่าจะจัดการคนถามหรือคนที่กำลังพูดดี
ใช่ไหมพี่ว่าคนถามอ่ะต้องเป็นคนนี้เลยน้องมองอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่หนูแค่มองคนที่หนูไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ดึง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 
ไม่สามารถแช่งได้ไหมแช่งมันเป็น
วันนี้ก็สนุกกันมากสำหรับมิยูนะวันนี้มิยูเขาก็น่าจะสนุกกับไลฟ์วันนี้มากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมิยูนะฮะเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมวันนี้มิยู ถามไม่ตอบเป็นเด็กไม่ดี
หนูตอบไปแล้วนี่ไม่ได้ยินเหรอ
ไอโอกาสหน้านะฮะเราจะชวนมิยูเข้ามาใหม่นะครับผมมิยูวันนี้เขาน่าจะสนุกมากๆเลยนะวันนี้
หนูว่านะคนสนุกไม่น่าใช่หนูอ่ะน่าจะพี่คนนี้
โอเคไว้เจอกันไลฟ์หน้าแล้วคนที่จะพี่ดำจะมาแกงรอบต่อไปคือใครรอติดตามได้เลยเอ้ยมิยู ถามอย่างหนึ่ง เป็นเขียงไม่พกมีดแล้วมึง
What the fuck?